สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำเต้าหู้อ่อนนึ่งหมูสับค่ะ ไปดูวัตถุดิบส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า
ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งถ้วย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นขึ้นฉ่าย หั่นฝอย หมูสับ สามขีด เต้าหู้อ่อน สามแท่ง วัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้ว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำเต้าหู้อ่อนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หนาประมาณครึ่งเซนค่ะ นำมาเรียงเป็นวงกลมรอบๆจานแบบนี้ค่ะ เว้นตรงกลางไว้ ตั้งซึ้งให้น้ำเดือด และนำจานที่วางเต้าหู้ไว้ ลงไปนึ่งค่ะนำหมูสับลงไปวางตรงกลาง แล้วนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะระหว่างรอนึ่ง เรามาทำน้ำที่จะราดกันเลยค่ะ เริ่มจากซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ละลายน้ำตาลทราย น้ำมันงา เล็กน้อย น้ำเปล่า สี่ช้อนโต๊ะ เมื่อครบเวลานำน้ำที่เตรียมไว้ไปราดบนตัวหมูค่ะ แล้วนึ่งต่ออีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ โรยด้วยผักขึ้นช่ายค่ะ เท่านี้นะคะ เต้าหู้อ่อนนึ่งหมูสับของเราก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครั้งต่อไปเราจะทำอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ